พิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสาม ขออภัยค่ะเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมโอกาสนี้วางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์และพระพุทธรูปปางประสูติจากนั้นวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระป่าเลไล จากนั้นวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหาวชิรมารวิชัยพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวงทิศตะวันออกและวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุณองค์พระประถมเจดีย์โรยดอกโรยดอกไม้บนพระแท่นปฐมเทศนาสุหร่ายและเจิมระฆังสามใบต่อจากนั้นถวายผ้าพระกฐินณพระอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์เดิมเรียกว่าพระธมเจดีย์โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามกุฏพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชมีพระราชวินิจฉัยว่าพระธมเจดีย์สร้างขึ้นเมื่อคราวพระสมณทูตในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเดินทางมาเผยแผ่ศาสนายังสุวรรณภูมิเนื่องจากพระเจดีย์เดิมมีลักษณะทรงโอคว่ำแบบเดียวกับพระสถูปสารจีที่ประเทศอินเดียแต่มียอดเป็นแบบปรางจึงมีพระราชวินิจฉัยว่าอาจมีเจ้านายพระองค์ใดมาบูรณะไว้จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อพระเจดีย์ใหม่เป็นทรงระฆังคว่ำหุ้มเจดีย์องค์เดิมและพระราชทานนามใหม่ว่าพระปฐมเจดีย์แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จก็เสด็จสวรรคตซึ่งได้บูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมในรัชกาลต่อมาปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารมีพระพรหมเวทีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์พระสงฆ์จำพรรษาหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รูปสามเณรสิบสี่รูป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า